สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำขนมปังเพื่อสุขภาพกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากนมนะคะ นมครึ่งถ้วยตวงนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ยีสต์ค่ะ ยีสต์เนี่ยประมาณ 1 ช้อนชา มีนาทำสูตรเล็กนะ อ่ะ หมดพอดี ยีสต์ 1 ช้อนชานะคะ ตัวนี้มีนาใช้นมอุ่นๆนะคะใครอยู่เมืองไทยใช้นมเย็นได้เลยนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ คนให้น้ำตาลละลายก่อน ตัวนี้ได้สูตรมาจากคนจีน จะง่ายมาก ถึงมากที่สุด ไม่ต้องนวด มีนาเห็นเขาทำแล้วแหละ อยากจะลองทำดูเพราะว่ามันก็ตอบโจทย์ช่วงนี้มีนาอ้วนไง เพราะฉะนั้นมีนาก็อยากทานพวกขนมปังที่มันผสมธัญพืชนะคะ ไข่ไก่ค่ะ เบอร์ 2บอกเลยว่าไข่ไก่เนี่ย เหลือไข่แดงไว้หน่อยนึง เนี่ย เอาไข่แดงไว้หน่อยนึงเข้าใจไหมนะ เอาไว้ทาหน้าขนมปังแล้วนี่ก็เทลงไปเลยค่ะ แบบนี้ เราแบ่งไว้หน่อยนึงนะคะ คนเสร็จแล้วเราจะใส่แป้งนะคะ วันนี้มีนาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะ ใครใช้แป้งขนมปังก็ได้ ตัวนี้ประมาณ 1 ถ้วยตวงครึ่งกับอีก 2 ช้อนโต๊ะ ซึ่งค่อยๆใส่ลงไปก่อนแบบนี้ คนนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน ตัวนี้ไม่ต้องนวดนะ ที่มีนาเห็นนะ ถ้าใครเป็นสายแบบจีนเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันมีอยู่ช่องหนึ่งเขาทำมีนาจำชื่อไม่ได้ เขาเป็นภาษาจีน นี่นะคะ เราก็คนก่อน คนให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่แป้งขนมปังที่เหลือลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ ครึ่งช้อนชา เสร็จแล้ว ตัวนี้แป้งจอกเหลวๆ ไข่ใช้เบอร์ 2นะคะ หรือเบอร์ 3 ก็ได้ ถ้าใช้เบอร์ 1 นะ ต้องเพิ่มแป้งนะ แพ้นมนะคะ ใช้เป็นน้ำนมธัญพืชอย่างอื่นได้นะคะ นะคะ แล้วก็ใส่แบบนี้เสร็จแล้วนะ เห็นไหม เห็นเนื้อแป้งไหมอ่ะ เสร็จแล้วจะใส่เนยนะคะ เนยที่ละลายแล้ว ถ้าเป็นเนยเค็ม ตัดเกลือออกได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเนยจืดเนี่ย ก็ไม่ต้องตัดเกลือออกนะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ มีนาชั่งเป็นกรัมไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วเราก็จะคนแบบนี้ค่ะ คือเราจะคนจนแป้งกับเนยเนี่ยเขาหายเป็นเนื้อเดียวกัน คนสักประมาณ 5 นาที 10 นาทีนะคะ แบบนี้ เขาใช้เทคนิคการคนเขาไม่ได้ใช้เทคนิคการนวดนะคะเป็นของจีนเลยค่ะถ้าใครแป้งเหลวก็มีนานะเติมแป้งลงไปนะคะทีละ 1-2 ช้อนโต๊ะนะแต่ว่าแป้งประมาณนี้เลยค่ะแล้วเราก็จะคน คนประมาณ 5-10 นาทีเดี๋ยวขอไปคนก่อนแล้วดูหนังเกาหลีไปด้วยแล้วเดี๋ยวมา เอาให้ดูว่าเนื้อสุดท้ายเนี่ยมันเป็นยังไงนะเราจะได้เนื้อแบบนี้นะคะ นี่นะคะมีนาก็ทำไปสักพักนึงแล้วแหละบอกเลยว่าทำทำหยุดหยุดปวดแขนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาออกมานะคะใส่พักแป้ง อีกอ่างหนึ่งตัวอีกอ่างหนึ่งเนี่ยเราจะโรยแป้งหรือเราจะทาเนยก็ได้นะคะ น้ำมันหรือเนยก็ได้ ทาอ่างนิดนึงค่ะจะได้ไม่ติดแล้วก็เดี๋ยวเราจะควักแป้งออกมา เอามือนะคะทาแล้วก็ สรุปนะคะแป้งเนี่ยมีนาใช้1ถ้วยตวงกับอีกเศษ3/4ถ้วยตวงนะคือมีนาเพิ่มเข้าไปอีกนั่นแหละค่ะ2ช้อนโต๊ะมันเหลวเกิน มีนาเขียนว่า1ถ้วยตวงกับอีกเศษ3/4ถ้วยตวงนะอ่ะ ประมาณนี้นะคะแป้งเขาจะได้เหลวๆเนี่ยพอเขาโดนน้ำมันใช่ไหมคะเขาก็จะไม่ติดละ เนื้อแป้งก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะแล้วเราก็วางลงไปนะ เสร็จแล้วคราวนี้ขอไปล้างมือนิดนึงก่อน คือในคลิปเนี่ยค่ะเราก็จะมีไอตัววอลนัทเนี่ยนะคะประมาณ2ช้อนโต๊ะเราก็โรยลงไปในคลิปก็จะโรยลงไปแบบนี้มีนาก็จะดูเหมือนกันว่าออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะ ตัววอลนัทนะคะอบหรือไม่อบก็ได้เนาะเสร็จแล้วมันก็จะมีตัวงานะคะงาขาวกับงาดำค่ะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยละค่ะใส่ไปเถอะอยากใส่เท่าไหร่ก็เนาะ มีนาก็กระหน่ำซะหน่อยเพราะว่าอยากได้แบบเยอะๆนะคะ มีตัวงาขี้ม่อนนะคะใครไม่มีไม่ต้องใส่นะคะใส่ธัญพืชที่เราชอบได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเมล็ดฟักทองนะคะหรือว่าเมล็ดทานตะวันอะไรก็ได้ มะกอกค่ะ เสร็จสับในอันเดียวไปเลยตอนเย็นนะคะ ใส่มะกอกลงไปด้วยนะคะ มะกอกดองเนี่ยแหละค่ะหั่น ใครอยากใส่เป็นพวกแฮมเฮิมอะไรก็ใส่ไปนะคะตัวนี้มีนาอยากได้ให้มันมีสีเขียวนิดนึงมีนาใช้ใบพาสลีย์นะคะใบไม่หยิกหรือใบหยิกก็ได้ นะ โรยลงไปแบบนี้เลยค่ะเรียบร้อยอย่างละนิดอย่างละหน่อยนิดอย่างละหน่อยเสร็จค่ะ ใส่ลงไป กระหน่ำนิดนึง เสร็จแล้วเดี๋ยวเราพักแป้งค่ะให้เขาขึ้น เป็น2เท่า หาอะไรคุมไว้ แบบนี้ เดี๋ยวพอแป้งเขาขึ้นเราก็มาขึ้นรูปแล้วก็อบกันเลยค่ะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะพักแป้ง นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อย ถือว่าใช้ได้นะคะ อ่ะ ในระดับหนึ่งของขนมปัง homemade นะ นี่ค่ะ นะคะ เขาก็จะขึ้นแล้วดูด้านข้างเห็นไหม ขึ้นประมาณนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเตรียมถาดนะคะ ถาดเนี่ยก็คือตัวนี้เราจะใส่โลฟก็ได้ค่ะ หรือเราจะปั้นเป็นก้อนกลมๆก็ได้คือแล้วแต่เราเลย มีนาจะใช้พิมพ์นะคะ ตัวนี้นะอ่ะแบตมันก็จะหมดนี่ ใช้พิมพ์ตัวนี้นะคะ เราก็จะเทเขาออกมาเลยค่ะ หรือเราจะจกเขาก็ได้ เขาก็จะมีไอตัวพวกนี้ค่ะอยู่ข้างใน แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำเร็วๆนะ ตัดออกเป็น 6 ก้อนนะคะ ขอโทษนะอ่ะตัดออกเป็น6ก้อนนะคะ แล้วเราก็ดึงเขาขึ้นมา ถือว่าสูตรเขาใช้ได้เลยนะคะเนี่ย ถ้ามันติดมือนะคะ เราก็ทาไอ้นี่นิดนึง เอามือเนี่ยนะคะ ทาแป้งหน่อยหนึ่ง แบตก็จะหมด มีนาก็จะรีบทำ นี่นะคะ ปั้นกลมๆธรรมดาค่ะ แล้วก็ใส่พิมพ์เลยค่ะ พิมพ์ตัวนี้นะ มีนาก็จะใส่3ก้อน ก้อนไม่เท่ากันไม่เป็นไรค่ะ เราทำทานเอง ใครไม่มีพิมพ์ ปั้นเป็นก้อนกลมๆธรรมดา นะคะ เนี่ยมันจะได้2พิมพ์ นะคะ นี่ มันจะได้แบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวมีนาจะพักแป้งนะคะ ให้เขาขึ้นเป็น2เท่า ระหว่างนั้นนะเราก็โรยอะไรลงไปก่อน นี่นะคะ เดี๋ยวพักแป้งนะคะ ให้ขึ้นเป็น2เท่านะ ทำ2อันนะ อ่ะ แบตมันจะหมดไงนะจ๊ะ จริงๆแล้วเราอบให้เขาไอ้นี่กว่านี้ก็ได้นะคะ พองขึ้นกว่านี้ก็ได้ คือถ้าเราอยากให้เขาย้วยๆ เราก็พักแป้งให้โอเวอร์พรูฟได้นะคะ เดี๋ยวเราทาไข่แดงนะคะ ไข่แดงผสมนมและเราก็จะอบนะคะ ด้วยไฟ 160 องศาค่ะ วันนี้อบไฟอ่อนนะ อบมาแล้วค่ะ 20 นาทีนะคะ ร้อนๆแบบนี้ เราก็เอานมเนี่ยแหละค่ะทาเลยค่ะ ก็เป็นขนมปังบ้านๆทรงบ้านๆธรรมดา จะนุ่มค่ะ มันนุ่มมาก เดี๋ยวมีนาจะเธอให้ดูข้างใน นุ่มจน เนื้อในถือว่าใช้ได้นะคะ เนื้อในมีความนุ่มความอะไรแบบนี้ อร่อย บอกเลยว่าเขามีความนุ่ม มีความเหนียว มีความฟูนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าจ้า ใช้ได้ อร่อย ก้อนเดียวอยู่ มา